สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาหาเซียนรุ่นเก่านะครับ ก็คือคุณพ่อกุหลาบนะครับ ก็ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาให้ท่านนี้ ทำให้นะครับ มันอาจจะ เป็นรายได้นะครับ ให้กับท่านก็ได้นะครับ ซึ่ง บอกไม่ถูกนะครับ ก็คือ ก็จะเอาเนี่ยครับผมนะครับ นี่คือ คล้ายๆตาข่ายนะครับ ดูครับพี่น้องเหมือนแห นะครับ ที่จะเอา มาให้พ่อกุหลาบทำนั่นเอง นะครับ ซึ่งแถวนี้ก็ยังไม่เห็นใครที่ สานแหเป็นนะครับ ก็นึกถึงแต่ พ่อกุหลาบเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ ตาข่ายนะครับ คุมกรงนก นะครับ กันนกกระจอก นะครับ ก็ จะลองมาให้ท่านทำดูนะครับ อันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์วิชิตนะครับ ท่านได้ ส่งมาให้ผมตั้งนานแล้ว นะครับ ก็ประมาณ หลายเดือนแล้วนะครับ ท่านส่งมาแต่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะจำเป็นนะครับ เพราะว่านกนี่นะครับ ถ้านกกระจอกเข้ามากินข้าวเนี่ยรับรองครับหนึ่งนกไม่คึก นะครับสองก็คืออาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะว่านกกระจอกมันจะ กิน มันจะแทะกินเฉพาะเม็ดข้างในนะครับ มันจะเหลือแต่แกลบไว้นะครับ ซึ่งเรามองดูแล้วมันเหมือนว่าข้าวนี่ยังเหลืออยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วมีแต่แกลบนะครับ ก็ นกผมก็เคยโดนนะครับ ผมเสียชีวิตไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามองไปก็คือ ข้าวครึ่งกระปุกนี่ยังเหลืออยู่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ก็คือแกลบนะครับ ก็เลยจะ มาให้ท่านนี่ลอง ทำดูนะครับ ก็ เดี๋ยวไปหาท่านกันเลยครับผมครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ เพราะว่าพ่อกุหลาบไม่อยู่นะครับ ท่าน ไปนาว่าอย่างนั้นนะครับ ลูกชายท่านอยู่นะครับ ก็เลยโอ้นะครับ ก็ต้องมาใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับ ก็ มาดูแล้วกันครับ ผมว่าความถี่ความห่างนะครับ ทำไว้นะครับ เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องความถี่ความห่างของ ตาข่ายเท่าไหร่นะครับ ก็จะเอานิ้วหัวแม่มือเนี่ยครับ ผม ยัดให้ดูครับ ผมเต็มหัวแม่มือพอดี นะครับ เนี่ย นะครับ นกกระจอกเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ท่านจะใส่ ลูกแหมาด้วยนะครับ เนี่ย ครับ ใส่ลูกแห นะครับ เพื่อถ่วงนะครับ ก็คือคล้ายๆแหเลยครับ มี เขาเรียกว่าจอมเนาะคนอีสานเรียกว่าจอมแห นะครับจะมีกลมๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะผมอยากให้แบบว่า ทำเป็นกลมๆตรงนี้ครับ หมายถึงว่า ไม่ทำอย่างนี้คือมันเวลาเราครอบหัวกรงนี่มันจะลงไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือทำเป็นกลมๆนะครับ อย่างเงี้ย นะครับทำเป็นขอบด้านข้าง นะครับ แล้วก็เวลาเราเอาลงไปนี่ก็คือมันจะ ไปรับกับหัวกรงพอดี นะครับ อันนี้ก็ต้อง อันนั้นสักหน่อยนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนสักหน่อยนะครับ อันนี้ขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์วิชิตนะครับ ที่ ท่านทำส่งมาให้นะครับ ซึ่งผมได้ถามอาจารย์วิชิตแล้วนะครับ ก็ ต้นทุนนะครับสำหรับอันนึงที่ท่านทำมานี่ก็คือประมาณ เกือบ100 บาทนะครับ ต้นทุนนะครับนี่ มัน มีลูกแหมีอะไรด้วยนี่นะครับ มีทั้ง ได้นะครับในการถักนะครับ ตอนแรกผมว่าจะให้ท่านทำให้ท่านไม่มีเวลาเลยนะท่านบอกว่าท่าน ช่วงนี้คือ ทำงานนะครับ ผมมีงานใหม่ทำ ก็คือไม่มีเวลา ผมลองว่าทำให้ผมได้ไหมมัน สัก5 ผืนนะครับ ท่านบอกว่า นู่นแหละครับ5 เดือนว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหา ช่างนะครับ แถวนี้นะครับทำให้แล้วก็เอาตัวอย่าง นะครับของท่านนะครับ มาให้ทำ นะครับ เดี๋ยวต้องรอพ่อกุหลาบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านทำได้นะครับ ผมก็จะ ทำนะครับ ให้ถือว่าเป็นรายได้ของ พ่อกุหลาบเลยเลยกันนะครับ แบ่งให้กับพี่น้องของเรานะครับ ผมเพราะว่าคิดว่าหลายคนเผชิญปัญหากับ นกกระจอก นะครับ ผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอารอล็อตหน้านะครับ เดี๋ยวมาหาพ่อกุหลาบใหม่นะครับ เอาละครับ ผมก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ที่มีสาระ นะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ ถือว่าโชคดีนะครับผมกำลังจะกลับพอดีครับพ่อกุหลาบ เข้ามาพอดีนะครับอ๋อเนี่ยครับไปเก็บข้าวมาพ่อกุหลาบครับผมสวัสดีครับโอ้สวัสดีพ่อครับสวัสดีครับเป็นสบายดีเนาะ
เออก็เออ พอปานนั้นละ
<laughs> ครับวันนี้จะหางานมาให้ทำวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พ่อกุหลาบ แต่งตัวแป๊บนึงนะครับผม ครับพ่อกุหลาบก็มาแล้วครับพ่อกุหลาบผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีอีกรอบนึงครับผมโอ้ถือว่าดวงดีครับผมเกือบกลับแล้วเมื่อกี้นี่ นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ตัวยงเลยนะครับ ผมสำหรับ คนที่ สานแหสานในนี่คือนะครับ พ่อกุหลาบนี่แหละ ไหนพ่อ
อันนี้มัน
พอทำได้ไหมครับพ่อ
ได้ เรื่องเก่าของต้น
ครับ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีผมว่า เพราะว่ามันจะทน เนาะพอได้ไหมพ่ออย่างนี้ครับ สูตรนี้ สั้นๆประมาณ 40-50 เซนแต่ว่ามันก็อยู่ที่ ความยาวของกรงด้วยว่าแต่ละกรง ไซส์มันไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ ขนาดความยาวไม่เท่ากัน นะแต่ว่าเวลาจะทำนี่เผื่อ อนาคตข้างหน้าเผื่อมีคนสั่งนะครับ ก็ให้เขาระบุความยาวมาด้วย ว่าเป็นเท่าไหร่ พอได้ไหมพ่อพอได้ไหม
มัน อันนี้นี่ ที่ถามมานี่ที่เอาไปเฮ็ดอันใดนี่
<laughs> จะเอาไปคุมกรง กันนกกระจอก
โอ
เข้าใจหรือยังทีนี้เซียนใหญ่เข้าใจหรือยังเคยทำไหมครับสมัยก่อนเลี้ยงเคยทำอย่างนี้ไหม
้ มันสิยากเด้อของเฮ็ดปานนี้
<laughs> ผมถึงได้นึกถึง พ่อกุหลาบไง ว่าฝีมือในการ ทำแหทำอะไรนี่คือ ต้องยกให้นะครับต้องยกให้พ่อกุหลาบ
อันนี้มันสิยากเลยคันที่เฮ็ดแหมแต่ว่ามันต้อง
เป็นไงพ่อ เดี๋ยว
ผู้ที่เอานี่ต้อง
ต้องวัดขนาดมา
ระบุมาว่าสิเอาความยาวเท่าใด
เอายาวเท่าไหร่
แม่น
คือตรงเนี้ยพ่อที่จะได้แก้นะ ผมเห็นตรงเนี้ยก็คือ มันจะไปเข้าหัวกงก็คือมันเข้าไม่ได้ผมอยากให้ทำเป็นเหมือนรอบๆเหมือนสุ่มไก่ได้ไหม
ได้แต่ว่าเฮาใส่ลวดเอา เฮาใส่ลวดขด ขดพอให้มันได้เข้านั่นน่ะ
อ๋อเป็นวงกลมใช่ไหม
แม่น
ครับ
บาดนี้เฮาจังถัก
ถักรอบนั่นแหละครับนี่แหละผมว่าตรงนี้คือต้องได้แก้
แม่น ตัวนี้มัน คันเฮ็ดจังซี่มันสิเข้าบ่ได้
ใช่ใช่ครับมันจะเข้าหัวกรงไม่ได้
เพราะ นั่นล่ะ
อย่างน้อยก็คือให้มันเข้าได้นิดหนึ่งก็ยังดีเนาะ
แม่น
บางกรงนี่หัวกรงมันใหญ่เล็กก็ต่างกันก็แล้วแต่ตรงนั้นอย่างน้อยก็ให้มันเข้าตรงนั้นไว้ก่อน
แม่น บางกงเขาเจ้าที่เฮ็ดเป็นอันเป็นอันหยังล่ะเขาเอิ้นเป็นปอกขึ้นมาก็มีนะก็จังใช้ลวด
ครับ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 เป็นเหลี่ยมเป็นลายเนาะ เหมือนลูกบิดอย่างเงี้ยเนาะเหมือนลูกบิดทำเป็นแต่ว่ากรงอีสานบ้านเราคือจะเป็นหัวแบบเรียวๆลงมาเลย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ แม่น
เนาะ
อันนี้มันใส่บ่ได้นี่มันไปสุบก็สุบบ่ได้
ครับ
ต้องปาดออก ปาดออกตาหนึ่ง
ครับ
นี่
อ๋อครับนั่นแหละคืออยากให้พ่อกุหลาบทำแบบนี้
ปาดออกตาหนึ่ง มันต้องใส่กรงลวด
ครับก็อยู่ที่ช่างนะครับว่าจะทำยังไงก็อยู่ที่ช่าง
นั่นล่ะเฮากะว่าเฮาเฮ็ด
ออกแบบออกมาเลย
ขนาด เอาจัก หลมแขนเด็กน้อยนี่ก็พอมั้งหรือว่าเอาน้อยกว่านั้นก็บ่ก็ได้
ครับ
นั่นนะความหมาย
เอาพ่อมีกรงอยู่ใช่ไหม
แม่น
นั่นแหละพ่อก็ลองทดลองกรงของพ่อมันมีหลายขนาดอยู่ไม่ใช่เหรอ
กรงแต่ละกรงมันก็บ่คือกันเด้
ใช่ใช่ครับเอาแบบว่า
แต่ละอย่างแต่ละสั่ง
พูดง่ายๆคือเอาให้มันเข้าผ่านเหล็กไปก่อนผ่านตรงที่เกี่ยวอ่ะที่เกี่ยวเหล็กอ่ะ
เอาให้มันเข้าได้ แม่น
คือมันจะเป็นที่เกี่ยวใช่ไหม
แม่น
แล้วมันจะเป็นหัวข้างล่างใช่ไหมครับนั่นแหละ
ครับ ครับ
คือขอให้มันเข้าเหล็กมาก่อนให้ได้ก่อน
ครับ
มันจะไม่ต้องเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเนาะ
แม่น
มันจะลงมาเอาแค่ว่ามันจะติดมันจะหลวมยังไงก็เอาไว้ก่อน
แม่น
ขอให้มันลงมาจากเหล็กตรงนั้นให้ได้ก่อน
ขอให้มันก็ต้องได้ลงมาคันเฮาใส่กรงลวด
ครับ
มันก็ต้องลงมาอยู่แล้วลงมาก็มันแล้วแต่ผู้ที่เอาไปใส่บาดนี้แล้วแต่จะดึงเอาทั้ง
อ่าครับนั่นแหละ
แม่นเท่านั้น
สรุปแล้วไม่ยากเนาะว่ากุหลาบเท่านี้เนาะ
แม่น บาดนี้ใส่ สิให้ใส่ลูกพร้อมเลยติบาดนี้
ถูกต้องครับพอต้องครบเซตแบบนี้แหละ นะครับ เนาะ น่าจะทำได้ นะครับไม่ยากหรอก อันนี้ประมาณเท่าไหร่พ่อความยาวนี่ลองวัดประมาณ
สิบ่70เส้นอยู่ติ
70แล้วครับเนาะ
แม่น70อยู่ดอก
ครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องนี้
ประมาณ70เส้นนะ
ทำเท่านี้แหละ ครับ ก็น่าจะพอได้อยู่สำหรับ ฝีมืออย่างพ่อกุหลาบไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องเท่านี้
อัน สมมุติว่านี่
เชือกลังเท่าไหร่นะครับนี่เบอร์เท่าไหร่นะครับนี่
อันนี้มันได้ลังเก่านี่
เบอร์9 นะครับ
ได้ลังเก่าเลย
กี่เซนครับตาข่ายนี่กี่เซน ประมาณ
อันนี้มัน3เส้นนี่
โอ้ตาข่าย3เซน
แม่น3เส้นครึ่งนี่
ครับ3 เซนเนาะ
เส้นครึ่ง
ก็คือถามว่ากันนกกระจอกได้แน่นอนแหละแต่ว่าหนูนี่ไม่ได้อยู่แล้วหนูมันกัดเข้าเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือ นกกระจอกนี่แหละนะครับก็ส่วนหนูก็เอาไปแก้อย่างอื่นเอา นะครับเพราะว่ายังไงถ้าหนูนี่คือ ถ้าไม่แก้อย่างอื่นกรงอะไรมันก็กัดเข้าไปเนาะว่ากุหลาบเนาะ
ครับผม
มันจะถ้ามันจะเข้าไปกินข้าวนี่ก็คือต้องแก้อย่างอื่นแต่อันนี้ก็คือแก้ด้วย แบบนี้คือแก้นกกระจอกนั่นเอง นะครับสรุปแล้วก็คือไม่ยากเนาะพ่อกุหลาบเนาะ
แต่ว่าเลี้ยง ถ้าหัดแต่ว่าหัดเลี้ยงมาเลี้ยงนกมาแต่ใดเท่าใดก็บ่เคยสันใส่เอกเสียเด้มีแต่เอาตาด่างอย่างเดียว
อ๋อเอาครอบแบบธรรมดาบ้านเราเนาะพ่อกุหลาบเนาะ
เอาด่าง งาน นั่นล่ะเพราะว่า
ครับ
มันบ่ใส่อย่างที่มีแต่ใส่แบบที่ว่าแหขาดบ้าง
ครับ อ๋อครับครับนั่นแหละแล้วเอาของเหลือใช้น่ะมาครอบคือปัญหามันก็มีพ่อกุหลาบคือ
นั่นล่ะ
ก็คือเวลาเราให้อาหารนี่บางที เราก็ให้ยากนิดนึงใช่ไหมบางทีเราก็ต้องได้เจาะใช่ไหมเจาะให้มันเป็นรูนิดนึงแล้วค่อยทีเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราจะให้อาหารคือเราเปิดขึ้นเลยเปิดขึ้นวางไว้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ครับ แม่น อ่า อ่า
ก็ได้แล้วนะครับให้อาหารเสร็จก็
ให้มันง่ายให้มันได้ง่ายง่ายมันเถอะ
ครับ พอให้อาหารเสร็จปุ๊บก็เอาลงเลย ก็จบเลย อย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวผมต้องไปทดลองอีกว่า มันจะต้องยาวขนาดไหนนะครับถึงจะเหมาะกับกรงหรือว่าเอาพอดีหรือว่าเอายาวกว่า นะครับก็ต้องไปทดลองฮะ
อันนี้มันสั่นอยู่ได้เนี่ย มันสั่นได้เนี่ย
ถือว่าสั้นใช่ไหมพ่อกุหลาบ
แม่นเพราะว่า
มันต้องออกไปปีกด้านข้างอีกใช่ไหม
คันครอบกรงไปแล้วครอบกรงไปแล้วเนี่ยมันสิได้ฮอดบ่เคืองกรงเด้เนี่ย มันสิบ่เคืองเด้เนี่ย
ครับมันต้องเป็นกรงเล็กจริงๆใช่ไหมครับอย่างนี้เนาะ
แม่น มันต้อง
อ๋อ
บางนั่นมันก็ต้องพุ่นน่ะ8 เมตรพุ่นแหละมันจังพอเฮา
เอาครับครับเพราะว่ามันออกข้างเลยเนาะ
ครอบบ่ล่ะ แม่นมันพื้อออกเด้
มันคือมันไม่ได้ตรงดิ่งแบบนี้
แม่น
ครับก็ต้องทดลองก่อนพ่อกุหลาบ นะครับ เนาะ
อันนี้มันสิบ่ได้พอเครื่องกงเลยวันต่อไปคันกงน้อยๆสิคืออยู่
ครับ ครับ
อันนี้คันกงนกเขามันก็บ่มีกงน้อยจักกงเด้ล่ะตามที่เห็นมา
ครับ เนาะไม่จะกรงใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ฉะนั้นแล้วผมจะทิ้งอันนี้ไว้ให้พ่อกุหลาบลองทดสอบดูแล้วกัน เนาะ เดี๋ยว ผมจะ มาลอง ชมฝีมือนะครับผมเอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
อัน
ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อกุหลาบไปก่อนครับพ่อกุหลาบสวัสดีครับ
ครับครับครับผม